เอ้า นี่ ทำไมยังไม่รีบคุกเข่าแล้วโค้งคำนับอีกล่ะ ก็เห็นกันอยู่นะว่า เดอะควีนเสด็จมาแล้ว ตาบอดกันเหรอ เอาล่ะ เอาล่ะ เข้าเรื่องกันเถอะ ฉันมั่นใจว่าต่อให้พวกคุณจะทึ่มแสนทึ่มแค่ไหน ก็น่าจะพอมีสมองรับรู้บ้างแหละว่าฉันต้องการพูดถึงเรื่องอะไร ก็นะ อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าในคืนที่ผ่านมาทั้งฉันและเล็กซี่ยังคงรักษาแชมป์แท๊กทีมหญิงเอาไว้ได้ จากพวกน่าสมเพชในล็อกเกอร์รูม ที่วันๆทำได้แค่ฝันลมๆแล้งๆเท่านั้นแหละ หรือว่ามันไม่จริงล่ะ รู้อะไรไหม ถ้าพวกหล่อนทั้งหมดอยากพิสูจน์ว่ามันผิด ก็มาสิ เอาเลย แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ต่อให้จะยกมาทั้งสมาคม ก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอก
แม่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  องค์ราชินีเพคะ ดิฉันว่าหล่อนเข้าใจอะไรผิด แล้วก็มั่นหน้าเกินไปหน่อยละมั้ง แต่อุ้ยตาย ที่ออกมาดิดิฉันไม่ได้จะมาหาเรื่ององค์ราชินีหรอกนะคะ อันที่จริงแล้วอะนะ องค์ราชินีก็ไม่ได้เก่งอย่างที่หล่อนพูดหรอก ทั้งอาชีพการปล้ำขององค์หญิงเอง ก็ดีแต่ใช้เส้นพ่อเพื่อขอโอกาส
ใครอนุญาตให้หล่อนพูดไม่ทราบ ยายขี้แพ้
โอ้ใจเย็นๆก่อนนะคะ คุณราชินีขี้หัวร้อน คืออันที่จริงแล้ว ถ้าท่านยินดีกับชัยชนะปลอมๆของตัวเองไปแบบเงียบๆ ดิฉันก็คงจะไม่อะไรหรอก แต่เห็นออกมาปากแจ๋วขนาดนี้ด้วย การระรานคนอื่นไปทั่ว ดิฉันก็ทนยืนอยู่ต่อไปไม่ไหวเหมือนกัน มันทุเรศ ว่าไงคะองค์ราชินี ยังกล้าพูดอยู่ไหมว่าชัยชนะของหล่อนมันน่าดีใจ
การตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด หรือหล่อนอยากจะพิสูจน์กับคู่แท็กทีมโง่ๆของแกล่ะ
องค์ราชินีไม่จำเป็นต้องพิสูจน์กับดิฉันหรอกเพคะ โนนคนที่องค์ราชินีกับเจ้าฟักทองตัวน้อยของหล่อนต้องพิสูจน์ด้วยน่ะ คือกับคนดูทุกคนต่างหาก ว่าไงล่ะจ๊ะองค์ราชินี กล้าไหม
ไม่ เรื่องอะไรที่ฉันจะต้องไปเปลืองตัวป้องกันแชมป์อีก ในเมื่อพวกแกทุกๆคนก็รู้ๆกันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วผลมันออกมาเป็นยังไง
แม้แม้ปอดแหกเหรอเพคะองค์ราชินี นี่เหรอเพคะ Charlotte Flair ผู้ไม่เคยเกรงกลัวใคร
ฉันว่าหล่อนควรหยุดเห่าแบบหมาบ้า แล้วไปหัดปล้ำให้มันดีกว่านี้ ก่อนที่จะสะเอะมาหาเรื่องราชินีอย่างฉัน
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดกันทั้งคู่นั่นแหละ ถ้ายังไม่หยุดฉันจะไล่พวกแกทั้งคู่ไปจากสนามนี้ซะ ตายสิ ตีกันเป็นเด็กอมมือไปได้ ฉันรับรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้ว และในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของสมาคมนี้ ฉันก็เห็นด้วยกับทั้งคาเมรอนและคนดูทุกคนว่าควรจะมีการรีแมตช์เกิดขึ้น
อะไรนะ
ไม่มีตรงไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น สัปดาห์หน้าทีม Charlexa และทีม The Funky Ducks จะได้รีแมตช์ชิงแชมป์แท๊กทีมหญิง และเพื่อไม่ให้ผลในแมตช์นี้ออกมาน่ากังขาเหมือนในแมตช์ที่ผ่านมา ทั้งสองทีมจะต้องเจอกันในกติกา No ดี คิว
แล้วเจอกันนะจ๊ะแม่ราชินี
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
Girl bye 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 Girl bye.